ก่อนอื่นให้เลือกที่ปากกา นะครับ เลือกที่สี นะครับ สีที่ใช้นะครับ แล้วลองเขียนดูนะครับ แล้วลองเปลี่ยนสีดูนะครับ ในเครื่องมือของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ นะ แล้วลองเขียนดูนะครับ ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมาส์ปากกายี่ห้อ VINSA นะครับ ร่วมกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint และโปรแกรม Microsoft Word นะครับ
Wow!
เมาส์ปากกายี่ห้อนี้นะครับ สามารถสั่งได้ที่ LAZADA นะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะมีแท่นสำหรับเขียน มีเมาส์ปากกา มีสาย USB สำหรับต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือ ไส้ปากกานะครับ และสุดท้ายก็คือแท่นวางปากกานะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมการใช้งานและการตั้งค่า การใช้งานร่วมกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint และโปรแกรม Microsoft Word กันได้เลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำอุปกรณ์เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เป็นสาย USB นะครับ สามารถเสียบเข้าไป ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ พอทำการ ต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี driver ให้ติดตั้งนะครับ ให้ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ โดยเลือกที่ Setup นะครับ รอสักครู่นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้เลือกเป็น ภาษา อังกฤษนี้นะครับ English เสร็จแล้วกด โอเคครับ ให้ทำการกด Next ครับ กด Next อีกครั้งครับ กด Next อีกครับ แล้วกด Install นะครับ แล้วกด Finish นะครับ การติดตั้งโปรแกรม เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เข้ามาในส่วนของ Graphic Tablet นะครับ คือตัวนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาในส่วนนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่าให้กับ เมาส์ปากกานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ ลองเอาปากกานะครับ หรือเมาส์ปากกานะครับ มาเขียนดูนะครับ หรือสามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ แล้วลองเขียนดูนะครับ โอเคนะครับนะ สามารถตั้งค่านะครับสกรีนนะครับ ให้พอดีกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ นะ ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับให้กดกากบาทออกไป หรือสามารถใส่คีย์ต่างๆนะครับคีย์ลัดให้กับ กระดานเขียนได้นะครับนะก็จะเลือกนะครับ จะมีในส่วนของ E B นะครับ E นะครับแล้วก็มาเลือก ฟังก์ชันหรือคีย์ลัดนะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับแล้วกดกากบาทออกไปนะครับ หลักๆก็ให้มากำหนดที่ตรงนี้นะครับปรับค่า การเขียนนะครับ แรงกดต่างๆนะครับก็สามารถ ทำได้นะครับแล้วก็เคลียร์นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่าการใช้งานร่วมกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint และโปรแกรม Microsoft Word กันได้เลยนะครับ ลองเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาใช้งานกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปเปิดฟังก์ชันปากกาออกมาใช้งานก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์นะครับแล้วเลือกที่ ตัวเลือกนะครับ เลือกในส่วนของกำหนด นะครับแล้วมาเลือกในส่วนของ เลือกคำสั่งจากนะครับเลือกแท็บทั้งหมดนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับจะเจอ ในส่วนของ เครื่องมือ หมึกนะครับอยู่ตัวนี้นะครับปากกานะครับ นำเมาส์มาคลิกหนึ่งครั้งแล้วกด เพิ่ม นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ปากกานะครับ ในส่วนของฟังก์ชันปากกานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับในส่วนนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กด ตกลงนะครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับ ในส่วนของปากกานะครับ ลองมาทดสอบเขียนกันดูนะครับว่าจะสามารถเขียนได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นให้เลือกที่ปากกา นะครับเลือกที่สี นะครับสีที่ใช้นะครับ แล้วลองเขียนดูนะครับ แล้วลองเปลี่ยนสีดูนะครับ เปลี่ยนสีเส้นดูนะครับ มีหลายรูปแบบให้เลือกใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ คุณครูลองไปทดลองนะครับ ปรับใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ตั้งค่าในส่วนของโปรแกรม Microsoft PowerPoint กันดูนะครับ ขออนุญาตปิดลงนะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับขึ้นมา วิธีการนะครับให้เข้าไปเปิดฟังก์ชันปากกาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ โดยให้เข้ามาที่ในส่วนของไฟล์นะครับ แล้วเลือกตัวเลือก นะครับ แล้วเลือกในส่วนของ กำหนด มาเลือกในส่วนของตัว เลือกคำสั่ง จากนะครับ ก็เลือกแท็บ ทั้งหมด เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า เครื่องมือหมึกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นำเมาส์มาคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดเพิ่ม มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วกด ตกลงนะครับ พอกดตกลงเสร็จนะครับ ก็จะได้ในส่วนของปากกา นะครับนะลองทดลองใช้ดูนะครับ เปลี่ยนสี นะครับ การใช้งานก็เหมือนกันกับ ในส่วนของเครื่องมือ Microsoft Word นะครับ ในเครื่องมือของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับนะ แล้วลองเขียนดูนะครับ ลองเปลี่ยนสีดูนะครับ ลองเพิ่มขนาดเส้นนะครับ ความหนาของเส้นแล้วลองเขียนดูนะครับ ลองเปลี่ยนแปลงดูนะครับ จะมีให้เลือกใช้หลายแบบนะครับ ลองเลือกใช้ดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะลบเราก็เลือกที่ยางลบนะครับ ลบได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ